สวัสดีค่ะ แฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการวันนี้ที่สภาไทยประจำวันศุกร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันพัชรินทร์ ยุทธสนึกรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ติดตามภารกิจของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและทางด้านของวุฒิสภานะคะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาวันนี้ค่ะ ทางคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา จะจัดการเสวนาเรื่องการกำหนดนโยบายเชิงพื้นที่ด้านการบริหารจัดการแหล่งน้ำขนาดเล็ก นอกเขตชลประทาน น้ำแก้จนทุกคนมีน้ำ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ ในระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สาม มีนาคมนี้นะคะ ทางคณะกรรมการอำนวยโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน จะลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ และในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ วันพฤหัสบดีที่ สอง ถึงศุกร์ที่ สาม มีนาคม ทางคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกก็จะลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะคะ ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อสัจจิตตปริโยทปนะ ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมค่ะ ระหว่างวันพุธที่ หนึ่ง ถึงวันพุธที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ จะมีการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเข้ารับการสรรหา เป็นบุคคลผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จำนวนหนึ่งคน โดยผู้สมัครสามารถยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองในเวลาราชการ ไม่เว้นวันหยุดราชการที่จุดรับสมัครบริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาค่ะ ติดตามภารกิจนะคะของทางด้านกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ร่วมกับคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกนะคะ ก็ได้แบ่งคณะลงไปติดตามรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เมื่อวันที่ สอง มีนาคม โดยมีการแบ่งคณะไปติดตามประเด็นต่างๆนะคะ ประเด็นแรกค่ะก็คือเรื่องของความคืบหน้างานด้านคมนาคมในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยคณะกรรมการก็รับฟังข้อมูลในประเด็นดังกล่าว มีทางด้านของพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการ และรองประธานคณะกรรมการ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยพลเอกวสันต์สุริยมงคล ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญส่งไข่เกต นายชาญวิทย์ผลชีวิน และนายอุดมวรัญญูรัตน์ กรรมการร่วมรับฟัง โดยมีทางด้านของนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องถิ่นภาคประชาสังคม ร่วมให้การต้อนรับและก็ให้ข้อมูลค่ะ ในส่วนของประเด็นที่สองนั้นก็คือการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โดยคณะกรรมการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ นำโดยนายเฉลิมชัยเฟื่องคอน นางดวงพรรอดพยา พลเอกธงชัยสารสุข และพลเรือโทสนธยาน้อยฉายากรรมาธิการไปประชุมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินงานและก็ปัญหาอุปสรรคของการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี มีทางด้านของนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับแล้วก็ให้ข้อมูลค่ะสำหรับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่ได้รับฟังนะคะทางคณะกรรมาธิการและคณะกรรมการก็จะนำไปเป็นข้อมูลในการพิจารณาศึกษาดำเนินการช่วยเหลือผลักดันในส่วนที่เกี่ยวข้องตามอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไปค่ะ และต่อมานะคะในวันพฤหัสบดีที่ สอง มีนาคม ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีทางพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร เลขานุการคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และประธานคณะอนุกรรมาธิการคณะที่หนึ่งยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง และรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยกรรมาธิการและก็คณะนะคะ ก็เดินทางต่อไปติดตามการดำเนินงานของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด และติดตามสถานการณ์ทั่วไปในพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงที่ค่ายตากสินตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนั้นก็มีการดำเนินการหลายด้านเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เช่นการปฏิบัติภารกิจในการป้องกันชายแดนทั้งทางบกและทางทะเล การอำนวยการปกครองพื้นที่ควบคุมรักษาระเบียบข้อบังคับกฎหมายในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด เช่นควบคุมดูแลประเด็นชาวต่างชาติหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ปัญหาชาวกัมพูชาลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเพื่อแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ลักลอบค้ายาเสพติดค่ะทางด้านของพลเอกวรพงศ์ก็กล่าวว่าหนึ่งในปัญหาสำคัญเกี่ยวกับชายแดนที่ต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบัน คือปัญหาด้านเขตแดนทั้งทางบกและทางทะเล ซึ่งเป็นปัญหาที่ฝ่ายความมั่นคงต้องเฝ้าระวัง อาจกระทบต่ออธิปไตยของประเทศ และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในประเด็นต่างๆ โดยหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องจะใช้วิธีการตรึงกำลัง แต่ว่าไม่มีการใช้กำลังในขั้นเด็ดขาดเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อนบ้านค่ะ สำหรับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่ได้รับฟังก็จะดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่แล้วก็พิจารณาศึกษาต่อไปค่ะ คณะต่อมาวันพฤหัสบดีที่ สอง มีนาคมเวลา เก้านาฬิกา คณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ นำโดยนายณรงค์สหเมธาพัฒน์กรรมาธิการ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการตรวจสอบวิเคราะห์และประเมินผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติคณะที่ สาม ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ นางกอบกุลอาภากรณอยุธยาอนุกรรมาธิการและคณะได้ลงพื้นที่ไปติดตามผลสำเร็จการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ประเด็นการขับเคลื่อนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการศึกษาของจังหวัดระนอง โดยการมีส่วนร่วมของภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมและท้องถิ่น และประเด็นนโยบายแผนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และโครงการสำคัญตามแผนพัฒนาจังหวัดและแผนงานตามฟังก์ชันของหน่วยราชการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยได้ร่วมหารือและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทางด้านของนายบุญชัยสมใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นายอานัทมีบุญ ศึกษาธิการจังหวัดระนอง นายปรีชาแก้วมณีแรงงานจังหวัดระนอง และก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมนะคะ ศาลากลางจังหวัดระนองค่ะ จากนั้นในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็ร่วมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นการบริหารจัดการด้านแรงงาน และสถานการณ์ด้านแรงงานในมิติต่างๆ ร่วมกับทางนายบุญชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ สาธารณสุขจังหวัดระนอง นายอานัทมีบุญ ศึกษาธิการจังหวัดระนอง นายปรีชาแก้วมณีแรงงานจังหวัดระนอง แล้วก็ส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราไปติดตามการขอปรึกษาหารือของสมาชิกวุฒิสภาก็หยิบยกประเด็นสำคัญในสังคมแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นก็ขึ้นมาหารือนะคะ คนแรกค่ะทางด้านของครูออนกาดกระโทกนะคะ สมาชิกวุฒิสภาก็ขอปรึกษาหารือเรื่องการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก พื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ โคกหนองรังกา ตำบลเทพาลัย อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมครูออนกาดกระโทกสมาชิกวุฒิสภา สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้จังหวัดนครราชสีมาเป็น เจ้าภาพในการจัดงาน มหกรรมพืชสวนโลกประเภท เอ วัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยงบประมาณ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับนายวิเชียร จันทรโนไทย ได้นำเสนอข้อมูล เกี่ยวกับขอสิทธิการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนี้ในพื้นที่บ้านโคกหนองลังกา ตำบลเทพาลัยอำเภอ คงจังหวัดนครราชสีมาผมอยากให้ท่านประธานและสมาชิกได้ชมคลิปข่าวนี้ครับ
มาดูกันต่อที่ทางครม.อนุมัติงบกว่า สี่จุดสอง พันล้านบาทนะคะให้จังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานพืชสวนโลกปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะก็เตรียมที่จะยื่นเอกสารขอเป็นเจ้าภาพต่อทางคณะกรรมการพืชสวนโลกนะคะเดือนมีนาคมนี้ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านระบุนะคะว่าการจัดงานดังกล่าวช่วยพัฒนาพื้นที่และก็เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนค่ะ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้กล่าวถึงความคืบหน้าของการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกที่จังหวัดนครราชสีมานะคะว่าทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินะคะกรอบวงเงินค่ะ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทให้จังหวัดนครราชสีมานะคะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ
โดยจังหวัดนครราชสีมาจะทำการยื่นเอกสารเสนอตัวต่อคณะกรรมการพืชสวนโลกในเดือนมีนาคมนี้อีกครั้งนะคะซึ่งสำหรับมหกรรมพืชสวนโลกที่จังหวัดนครราชสีมาได้เสนอตัวจะเป็นเจ้าภาพจัดงานในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั้นเป็นระดับ เอ วัน ค่ะในวงเงิน สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทโดยกำหนดสถานที่จัดงานก็คือบริเวณพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์โคกหนองลังกาอยู่ที่ตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเนื้อที่รวมกว่า หกร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่นะคะโดยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าถ้าเราได้จัดงานนี้จะมีผู้เข้าชมงานกว่า สองล้านหกแสน คนคิดเป็นชาวต่างชาติร้อยละสิบห้า ระยะเวลาในการจัดงาน หนึ่งร้อยสิบ วันค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จัดยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับท่านประธานครับเมื่อไม่นานมานี้ครับมีข่าวว่ากลุ่มการเมืองหรือกลุ่มบุคคลหนึ่งจะเปลี่ยนสถานที่ครับโดยบอกว่าสถานที่ที่โคกหนองลังกานั้น ดินและน้ำไม่เหมาะสม สร้างความ ไม่สบายใจให้ไม่มั่นใจให้กับคณะทำงานพืชสวนโลกที่โคกหนองลังกาแล้วก็ประชาชน ที่ลงทุนดำเนินการวิเคราะห์วิจัย หาจุดอ่อนจุดแข็ง สภาพพื้นที่ทั้งดินทั้งน้ำอากาศและก็ป่าไม้เหมาะสมทุกประการครับ คณะทำงานและประชาชนได้ส่งเอกสารมาให้กระผม กระผมจะขออนุญาตส่งให้ท่านประธานเพื่อประกอบเสนอให้กับผู้เกี่ยวข้อง อีกครั้งหนึ่งครับ ผมจึงหารือไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าท่านได้โปรดพิจารณายืนยันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความเหมาะสมในการจัดมหกรรมพืชสวนโลกเพื่อนำเสนอให้ทันเวลา ในเดือนพฤษภาคมแล้วก็ เสนอไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ประเด็นต่อมานะคะทางด้านของนายสมชายชาญณรงค์กุลขอปรึกษาหารือเรื่องพืชอัตลักษณ์ประจำถิ่นลิ้นจี่แม่กลองค่ะ
เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติเพราะว่าหนึ่งในประเด็นสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตร ก็คือการสร้างพืชอัตลักษณ์ประจำถิ่นเพื่อขอให้เกิดมูลค่าที่สูงขึ้นนำรายได้สู่พี่น้องเกษตรกรท่านประธานที่เคารพครับ แม่กลองหรือสมุทรสงครามนะครับที่เรามักจะเรียกว่าแม่กลองมีพืชอัตลักษณ์ตัวหนึ่งคือลิ้นจี่พันค่อมแม่กลอง ซึ่งได้รับจด จี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านประธานนะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรามีพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณหมื่นไร่เศษ ห่างมาสิบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือพื้นที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ไร่หายไปเกือบ ห้าพัน ไร่ หายไปไหนครับท่านประธาน หายไปเปลี่ยนเป็นบ้านจัดสรรบ้างเป็นหมู่บ้านบ้างเป็นที่อยู่อาศัยบ้างหรือเปลี่ยนเป็นพืชอื่น เหตุผล นะครับที่จะนำมาสู่ความสำเร็จในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างอัตลักษณ์ประจำถิ่นสร้างรายได้กับพี่น้องเกษตรกร กับลิ้นจี่นั้นแทบจะสูญสลายไปเลยขณะที่มันเป็นยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องเร่งรัดและขับเคลื่อนท่านประธานที่เคารพครับ <coughs> พืชตัวนี้เป็นพืชที่มีมูลค่าสูงราคาสูงด้วยตัวมันเองอยู่แล้วและมีลักษณะเฉพาะโดดเด่นของของพืชพันธุ์นี้อยู่แล้วแต่ประเด็นที่เป็นปัญหาและพี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบและเดือดร้อนเกือบทุกปีมากกว่าสี่หรือห้าปีมาแล้ว ที่ลิ้นจี่ไม่ติดหรือติดลูกน้อยมากท่านประธานครับปี สองพันหกสิบห้า ที่ผ่านมาเรามีลิ้นจี่แค่ประมาณสามร้อยตันจากปี สองพันสี่สิบเจ็ด ซึ่งมีประมาณ เจ็ดพัน ตัน รายได้ของพี่น้องเกษตรกรไม่ไม่ไม่ปรากฏรายได้ไม่ไม่มีรายได้มา สามสี่ ปีแล้ว เราจะอยู่ได้อย่างไรนั่นคือสาเหตุที่พื้นที่ลดลงเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นหรือแม้แต่ขายที่ดิน แน่นอนฮะระยะนี้ถึงสมุทรสงครามห้าสิบกว่ากิโลคนกรุงเทพไปซื้อที่อยู่มากมายแล้วก็จะเกิดเป็นชุมชนที่อยู่ในสวนทำลายสภาพบรรยากาศและเสียหายตรงนั้นขณะนี้ พี เอ็ม ทู พอยต์ ไฟว์ ก็สูงมากในเขตพื้นที่ตรงนั้นท่านประธานครับ ที่ผมอยากจะหารือคือจะทำอย่างไรให้ลิ้นจี่นั้นสามารถติดดอกออกผลได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ขึ้นกับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศอย่างปีนี้อากาศค่อนข้างหนาวนาน พี่น้องชาวสวนลิ้นจี่ดีใจลิ้นจี่ติดดอกมากมาย เมื่อสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ลิ้นจี่กำลังติดดอกอยู่ดีๆ เกิดพายุฝนหรือฝนลงมาอาจจะด้วยการทำหรือธรรมชาติก็แล้วแต่ส่วนภาคประชาชนส่วนอื่นอาจจะดีใจมีฝนล้างชะฝุ่น แต่พี่น้องเกษตรกรร่ำไห้เป็นแถวกันเพราะลิ้นจี่กำลังออกดอกสุดท้ายดอกร่วงหมดไม่ติดผลเช่นเคยสี่ปีมาแล้วครับท่านประธาน สิ่งที่อยากเสนอผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะยิ่งหน่วยงานที่มีหน้าที่ทำการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้พืชผลทางการเกษตรสามารถให้ติดดอกออกผลได้คงคุณค่าและสร้างรายได้กับพี่น้องเกษตรกรก็คือทำอย่างไรให้การติดดอกออกผลของลิ้นจี่นั้นสามารถยังติดดอกได้อย่างดีออกผลได้อย่างดีไม่ขึ้นกับสภาพแวดล้อมอากาศมากนัก เรามีงานวิจัยหลายชิ้นในหลายพืชเช่นลำไยเราทำนอกฤดูได้ ลิ้นจี่และ ทุเรียนเราทำนอกฤดูได้มะม่วงก็ทำได้ ทำไมลิ้นจี่ไม่มีงานวิจัยมารองรับให้กับพี่น้องเกษตรกรในการดูแลเรื่องนี้เพื่อลดความเสี่ยงสร้างมูลค่าให้เขานะครับฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือมหาวิทยาลัยที่ทำวิจัยที่เกี่ยวข้องด้านการเกษตรที่จะช่วยกันพัฒนาเพื่อความมั่นคงในอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรครับท่านประธานครับ
ต่อกันที่ทางด้านของนายทรงเดชเสมอคำนะคะ ได้ขอปรึกษาหรือเรื่องการบริการรับส่งผู้โดยสารของรถแท็กซี่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ
วุฒิสภาที่เคารพครับกระผมนายทรงเดช สุวคำสมาชิกวุฒิสภา นะขออนุญาตท่านประธานนะครับนะผมขออนุญาตปรึกษาหารือ เกี่ยวกับเรื่อง นะถึงผู้ในการท่าอากาศยานสนามบินดอนเมืองเรื่องการ เรื่องบริการการรับ ส่งรถรถแท็กซี่โดยสาร ส่งผู้โดยสารบริเวณชั้นสามสนามบินดอนเมืองนะครับ นะผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสั้นๆอย่างนี้ว่า ตอนแรกนะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการแท็กซี่เลยครับ ตอนแรกก็มีผู้หลายท่านมาปรารภกับผมว่า รถแท็กซี่โดยสารที่บริเวณสนามบินดอนเมืองนั้นไม่ค่อยบริการผู้โดยสาร ผู้โดยสารไม่สะดวกในการเดินทางในกรณีที่ ผู้โดยสารจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับท่านท่านประธานครับจะต้องขึ้นแท็กซี่ไปลงที่สนามบินดอนเมือง ในกรณีที่ชั่วโมงเร่งด่วนนี่นะครับ ผู้การผู้บริการการท่าอากาศยานนะผมไปทราบทราบจากรปภผมไปสอบถามมาผู้บริการท่าอากาศยานผมเข้าใจนะครับว่า ตรงนั้นเขามีการบริการลงทะเบียนให้ผู้ให้แท็กซี่โดยสารเนี่ยไปลงทะเบียนให้ไปจอดรอรับส่งผู้โดยสารโดยเสียค่าบริการคนละห้าสิบบาท นั้นผมเข้าใจ ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นคือว่าอย่างนี้ครับท่านประธานครับ การรับส่งผู้โดยสารเนี่ยนะ ถ้าเขายามหรือรปภไม่ให้แท็กซี่ไปส่งผู้โดยสารที่บริเวณชั้นสามเนี่ย ผู้โดยสารจะเกิดการสับสนครับ ไม่บริการผู้โดยสารครับ เขาห่วงแต่ว่าเมื่อแท็กซี่มาจอดแล้วคนจะขึ้น เมื่อคนมาขึ้นแท็กซี่ปั๊บคนก็จะไม่ลงไปชั้นหนึ่งไปขึ้นรถแท็กซี่ที่เสียห้าสิบบาท ให้กับการท่าอากาศยาน นะผมอยากปรึกษาหารือท่านประธานว่า ขอความอนุเคราะห์ท่านผอ.การท่าอากาศยานนะครับขอให้ไปส่งผู้โดยสารที่บริเวณชั้นสามได้ ในกรณีชั่วโมงเร่งด่วนนะครับไปส่งส่งลงแล้วไปเลยครับไม่ต้องรอครับ ถ้าส่งลงผู้โดยสารมีก็ให้เขาขึ้นเขาก็ได้ไป นะครับไม่มีจอดรอครับ นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับมันจะช่วยบริการผู้โดยสารให้ความสะดวกบางคนไม่เคยท่านประธานครับไม่เคยมาแม้กระทั่งสนามบินลูกหลานก็สั่งว่า ไปที่ชั้นสามสั่งส่งมาสั่งมาชั้นสองชั้นหนึ่งไปเข้าคิวเขาไม่เข้าใจครับ ชั้นสามออกมาปั๊บโบกแท็กซี่ไปได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ผู้บริการผู้บริการท่าอากาศยานนะอารมณ์อร่วยว่าขอชั่วโมงเร่งด่วน หรือตลอดไปก็แล้วแล้วแต่นะครับให้แท็กซี่ไปส่งผู้โดยสารที่บริเวณชั้นสาม ถ้าผู้โดยสารลงเครื่องบินมารอก็ให้เขาขึ้นไปไม่ต้องจอดรอครับ ขึ้นปั๊บไปปั๊บขึ้นปั๊บไปปั๊บไม่ต้องจอดรอ ตรงนี้ผู้โดยสารจะได้สะดวก ในการ รับใช้บริการของรถโดยสารแท็กซี่ที่จะเดินทางไปทำธุระในที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร ครับ เ, เสียงสะท้อนอีกเสียงหนึ่งก็คือแท็กซี่ที่ลงทะเบียนไว้ครับ นะครับ ที่บริเวณจอดบริเวณชั้นหนึ่งรอผู้โดยสารเนี่ย เสียงสะท้อนจากผู้โดยสารทราบมาว่า แท็กซี่บ่นครับ เขาไปรอไปชั่วโมง นะครับ ได้เงินน้อยรอไปชั่วโมงไปส่งแค่แจ้งวัฒนะอันนี้บ่นอย่างนี้นะครับมันจะไม่มีสิทธิ์บ่นครับเพราะ เราใช้บริการอย่างนั้นแล้วผู้โดยสารก็ก็ก็ฝากถึงผอ.ท่าอากาศยานนะครับว่า ขอให้มีการรับส่งผู้โดยสารบริเวณชั้นสามในชั่วโมงเร่งด่วนเหมือนเดิม ไม่ต้องจอดรอถ้าผู้โดยสารท่านไหนมาขึ้นปั๊บก็ให้ขึ้นครับไปได้เดินทางไปทำงานไปทำธุระปะปังด้วยความสะดวกครับเป็นการบริการผู้โดยสารท่านประธานครับ ขอกราบเรียนท่านด้วยความเคารพแจ้งไปยังผอ.การท่าอากาศยานครับผมขอบคุณมากครับ
ประเด็นต่อมานะคะ ทางด้านของนายรณวลิตปริยฉัตรตระกูล ขอปรึกษาหารือเรื่อง การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ท่านประธานครับผมรณวลิต ปริยฉัตรกูลสมาชิกวุฒิสภาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านประธานได้เมตตาให้โอกาสเป็นคนที่สิบเอ็ดเพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ นั่นก็คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในระดับอำเภอนะครับท่านประธานครับการเลือกตั้งนี้เนี่ย จะไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรในทุกครั้งที่ผ่านมาก็คือจะเลือกจากตัวแทนของแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแล้วมาเลือกอำเภอจากนั้นก็เป็นสภาเกษตรกรจังหวัดก็มาเลือกประธานกันในระดับจังหวัดแต่ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งแบบหย่อนบัตรครับท่านประธานครับการเลือกตั้งแบบหย่อนบัตรก็คล้ายๆกับการเลือกตั้งสสสจ นะครับเหมือนกันเลยซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ใช้งบประมาณถึงห้าร้อยกว่าล้านบาทนะครับ เลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศท่านประธานครับวันนี้เกษตรกรเนี่ย ยังไม่ทราบว่าจะมีการเลือกตั้งซึ่งการเลือกตั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ติดประกาศไว้ในแต่ละอำเภอก็จะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แห่งแล้วแต่ขนาดของอำเภอนะครับเหตุที่เกษตรกรยังไม่ทราบเนี่ยเพราะว่าการประชาสัมพันธ์ยังมีน้อย นะครับ สังเกตว่าไม่ได้มีการขึ้นป้ายไม่ได้มีการสื่อออกสื่อวิทยุโทรทัศน์เพื่อที่จะสร้าง ความรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทำให้เกษตรกรเนี่ยอาจจะมาใช้สิทธิ์น้อย ทั้งๆที่สภานี้เนี่ยเป็นสภาวิชาชีพของเกษตรกรและมีความสำคัญในการที่จะให้คำปรึกษาและเสนอแนะต่อครม.ในเรื่องการพัฒนาการเกษตรตั้งแต่กระบวนการผลิตการแปรรูปการตลาดนะครับและยังได้ทำข้อเสนอแนะต่อครม.ในเรื่องของการวิจัยและพัฒนา องค์กรภาคเกษตรกรและ การทำเกษตรแบบใหม่ นะครับรวมถึงการติดต่อประสานงานทางด้านนโยบายกับองค์กรภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศเพื่อที่จะกำหนดนโยบายด้านการเกษตรของชาตินะครับเพื่อยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งยวดสำหรับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตท่านประธานในโอกาสนี้นะครับได้เสนอแนะไปยังสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติได้โปรดให้ความสำคัญในการโฆษณาประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ทั้งหมดก็เป็นประเด็นที่ทางสมาชิกวุฒิสภาหยิบยกขึ้นมาปรึกษาหารือแล้วก็จะส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ กลับมาช่วงหน้าติดตามการประชุมของคณะกรรมาธิการและคณะกรรมการชุดต่างๆกันค่ะ
เข้าถึงภารกิจเกาะติดการประชุม ในวันนี้ ที่สภาไทย
สำหรับการประชุมประจำวันศุกร์ สาม มีนาคมนี้นะคะ เริ่มในเวลา เก้านาฬิกา คณะแรกเป็นการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการตรวจรายงานการประชุมวุฒิสภา โดยกรรมาธิการชุดที่สาม วิสามัญกิจการวุฒิสภา พิจารณาตรวจรายงานการประชุมวุฒิสภา เก้านาฬิกา คณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านการปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาล โดยกรรมาธิการชุดที่สอง ธรรมาภิบาล เก้านาฬิกาสามสิบนาที คณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยกรรมาธิการชุดที่หนึ่ง เก้านาฬิกาสามสิบนาที คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยกรรมาธิการชุดที่สอง กลุ่มงานวิสามัญสี่ พิจารณาการดำเนินการจัดทำและการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ โดยเชิญเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือผู้แทนเข้าให้ข้อมูลค่ะ สิบนาฬิกาคณะอนุกรรมาธิการการพาณิชย์โดยกรรมาธิการชุดที่หนึ่งด้านพาณิชย์ พิจารณาศึกษาเกี่ยวกับการเติบโตและผลกระทบของธุรกิจ สิบนาฬิกาคณะทำงานการป้องกันสินค้าต่างประเทศธุรกิจไทยผ่าน e-Marketplace โดยกรรมาธิการชุดที่หนึ่งด้านพาณิชย์ พิจารณาศึกษาเกี่ยวกับการเติบโตและผลกระทบของธุรกิจ สิบนาฬิกาคณะทำงานศึกษาการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส โดยกรรมาธิการชุดที่สอง องค์กรอิสระ พิจารณาร่างรายงานการพิจารณาศึกษา สิบนาฬิกาคณะอนุกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เป็นการประชุมโดยกรรมาธิการชุดที่สอง ปกครองท้องถิ่นค่ะ คณะสุดท้ายเวลา สิบสามนาฬิกาคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาและติดตามความคืบหน้าของการดำเนินการตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ และการดำเนินการตามพันธกรณีระหว่างประเทศ โดยกรรมาธิการชุดที่สองด้านต่างประเทศค่ะ ทั้งหมดก็เป็นการประชุมประจำวันนี้นะคะ รายการวันนี้ที่สภาไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันพัชรินทร์ ยศสำนึกพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะในวันอังคารหน้าค่ะ ในวันนี้ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่นะในช่วงวันหยุดยาวนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ